จากร้านบีบีกันอุบลครับวันนี้วันที่ 10 ตุลาคม 2568 ร้านบีบีกันอุบลก็ มารีวิวแบลงค์กันอีกเช่นเคยครับผมรีวิวเก็บไว้ในความทรงจำเนาะ ก็นั่นแหละครับเพราะว่าเขางดนำเข้ามา2 ปีแล้วปืนก็หมดไปเรื่อยๆครับ ราคาก็ ปรับขึ้นเป็นธรรมดาเนาะแต่ขึ้นไม่เท่าทองหรอก <laughs> ราคาทองนี่โอ้โหโหดขึ้นแบบโหดนะครับ โอเค ตัวนี้ผมเคยทำคลิปรีวิวไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับเป็น ZORAKI 925 เนาะ ก็ ทำรีวิว ทั้งแบบ ไม่ถอด ประกับล้างแบบ แล้วก็ทำคลิปอีกถอดล้างแบบละเอียดนะครับ ตัวถอดล้างแบบละเอียดนี่ทำลงไปแล้ว มีคอมเมนต์หนึ่งคอมเมนต์มาคอมเมนต์ทางช่อง YouTube เลยนะ จากโรงงาน ZORAKI <laughs> จากบริษัท ZORAKI ครับคอมเมนต์มาว่าผม ถอดผิด <laughs> ถอดประกอบผิดนะ คุณต้องแก้ไขนะเพราะว่าคนที่ดูคลิป แล้วเขาไปทำตามคุณนี่มันอาจจะเสียหายได้ประมาณนี้เนาะผมก็ น้อมรับแล้วก็กลับไปดู วิธีการถอด ศึกษา ก็ เลยได้ลบคลิปนั้นผมทำผิดจริงๆครับผิดก็ต้องแก้ไขเนาะ ก็ลบคลิปนั้นแล้วก็มาทำคลิปนี้นั่นเองนะครับคลิปแก้มือพูดง่ายๆครับก็ดีครับ ตัว ZORAKI 925 นี่ เคยมีเข้ามาสองครั้งเนาะครั้งก่อนถ้าเพื่อนๆ จำได้นะครับมันจะเป็นตัวกล่องแบบธรรมดากล่องไม่ใช่กล่องใหญ่แบบนี้นะ จะเป็นแบบธรรมดาแบบรีบๆ <laughs> แบบมาแต่ปืนแล้วก็แม็กยาวแม็กสั้นนี่นะครับตัวนี้ล็อตสุดท้ายที่ร้านมีอยู่อันนี้ที่ร้านมีไม่ถึง10กระบอก นะครับบอกตรงๆเลย ราคา 1,900 บาทแถมกระสุน10 นัดครับตอนนี้เหลือไม่ถึง10กระบอกแล้ว ก็เลยอยากมาทำคลิปรีวิวเก็บไว้นะครับ วิธีการถอดการใช้งานต่างๆให้เพื่อนได้ดูเก็บไว้ในช่องนะครับก็ตามนั้น ล็อตที่มีล่าสุดแล้วก็ยังเหลือขายยังมีอยู่เนี่ย เป็นกล่องแข็งแบบดีนะครับกล่องพลาสติกแบบดีเลย แบบดีกว่าล็อตก่อนมากเลยนะครับ แล้วก็ข้างในเขาก็บุฟองน้ำแบบดี <coughs> มีคู่มือหนาตึก นี่นะครับ คู่มือก็บอกวิธีการใช้งานอยู่หรอกแต่เป็นภาษาต่างประเทศเนาะ ผมนี่มืดบอกตรงๆนะครับวิธีการอ่านภาษา <laughs> อังกฤษนี่ผมจะอยู่ที่โลตลอดเลยนะครับตอนเวลาเรียนเนาะ นี่นะครับก็ดูเขาก็มีภาษาภาพให้ดู แต่มันก็เห็นแค่ภาพนะมัน ดูผมเอาดีกว่า <laughs> คราวนี้ผมแก้มือมาแล้วนะศึกษาวิธีการใช้งานอย่างดีเบย ในกล่องเขาก็มีแบบนี้เลย บุบฟองน้ำอย่างดีเลยนะครับนี่ มีแม็กยาว 25 นัดแถมให้ มีจุกพลุแสงซึ่งบ้านเราไม่มีพลุแสงขายนะครับ ก็จะใส่แบบนี้แล้วมันพลุแสงจะเป็นแท่งกลมๆเสียบใส่ เวลายิงก็จะเป็น พลุเป็นลำแสงออกไปนะครับ เพื่อ ขอความช่วยเหลือยิงเล่นสนุกสนานแทนจุดพลุบ้านเราเนาะ ที่เมืองนอกเขาเล่นกันแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นน้ำมัน หล่อลื่นนะครับ แถมจากโรงงาน แถมให้ก็ให้มาครึ่งก่อน <laughs> ครึ่งขวด อันนี้ก็เป็นแส้ไว้ทำความสะอาด ตรงไหนเดี๋ยวผมจะบอกนะครับ นี่เนาะ มีเท่านี้ในกล่องนะ แล้วก็กระสุนอีก 10 นัด 10,900 บาท ราคาน่าจะเป็นราคาสุดท้ายแล้ว ขี้เกียจปรับ ในคอมนะครับ ตามนั้นเลย ขออนุญาต เดี๋ยวนะ ขออนุญาต เก็บกล่องก่อนเด้อ เดี๋ยวใส่แม็กยาวให้ดู มันจะใส่แล้วมันจะเท่แบบนี้เลยนะครับ นี่ <laughs> ใส่แล้วก็เท่แบบนี้เลยนะครับ น่าเก็บสะสมครับผม สวยมากนะฮะ มาดูที่ตัวปืนกัน ตัวปืน body ข้างนอกนะครับ upper lower เนี่ย บนล่าง เป็นพลาสติก ABS เกรดที่ดีนะ ผมว่าเกรดเหนียว ตามนั้นเลย ฝั่งนี้เขาก็บล็อกเขาก็จะทำเป็น สกรีนเป็นชื่อรุ่นเลยนะครับไม่ใช่สกรีนบล็อกเขาปั๊มออกมาเป็นชื่อรุ่นเลย ZORAKI 925 Auto Double Action ก็คือ ระบบปืนยิงได้ทั้ง double และซิงเกิลนะครับ double ก็เหนี่ยวไกได้เลยสับได้เลย เพื่ออะไรเพื่อในกรณีที่ลูกด้านอะไรอย่างนี้เนาะสับไม่แตกก็สับซ้ำอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น รหัส ปืนแต่ละกระบอกไม่เหมือนกันนะรหัสตัวเลขเนาะ อันนี้น่าจะเป็นล็อตที่ผลิตนะครับ TR 2024นะครับ ผลิตปีก่อนนะ ประมาณนี้ ตัวนี้คือคันบังคับต่างๆนะครับ อันนี้คือคันค้างสไลด์ คันค้างบู๊ เวลายิงกระสุนนัดสุดท้ายเสร็จ ตรงนี้จะค้างครับฉันเรียกว่าอะไร ถ้าเป็น ปืนกลก็โบ้นะครับ อันนี้ก็ ผมว่าปืนสั้นที่เอามาครอบนะ <laughs> สไลด์ ก็นั่นแหละนะครับ นี่มันจะค้างแบบนี้นัดสุดท้ายเนาะ เพื่ออะไรเพื่อบอกให้รู้ว่ากระสุนเราหมดแล้วนั่นเองนะครับ ก็เปลี่ยนแม็กอะไรก็ว่าไป แล้วก็เวลากดลงมันก็จะเป็นการปลดล็อก นี่นะครับ ตรงนี้ เป็นการปรับโหมด ถ้ามาตรง F นี่ก็ยิงกึ่งอัตโนมัติตึม สลัดปอแล้วก็ยิงอีกต้มนะครับ กึ่งอัตโนมัติ ถ้าบิดลงมาบิดขึ้นไป1คลิกตรง S นี่นะครับ ก็คือการเข้า safe ไกจะวืดเหนี่ยวไกวืดวืดนะครับ แต่ถ้าเรากดขึ้นสุด ตรงนี้นะครับ ตรง A นี่ก็คือกดไกแช่มันก็จะปรึ๊ดอย่างนี้เลยนะครับ ยิง full auto นั่นเอง ตัว magazine ตัวยานี้ 25 นัดนะครับ บรรจุกระสุน blank gun 9 มม PAK ได้ 25 นัด ส่วนตัวสั้นได้ 15 นัดนะครับ เดี๋ยวเรื่องกระสุนค่อยมาว่ากัน มองจากทางด้านหลัง ศูนย์หลังจะมีอยู่นะ เป็นศูนย์หลังร่องบาก ศูนย์หน้าก็แบบนี้เลย เขาทำเพื่ออะไรเพื่อความสวยงาม เพราะว่าแบงก์กันเวลายิงมันจะมีแค่เสียงกับแสงเท่านั้นเองเนาะ แต่ทำมีไว้หน่อยมันก็สวยงามนะ นี่นะครับ ฝั่งนี้ก็ อันนี้ก็คือตัวแผ่นนี้ก็เหมือน M16 ครับ แผ่นครอบกันฝุ่น นี่นะครับ นี่ครอบกันฝุ่น ปึ๊บ ประมาณนี้ นี่ อย่างที่บอกแบงก์กันยิงมีแต่เสียงกับแสงด้านในเขาจะมีแกนเหล็กขวางกั้นอยู่ตลอดแนวนะครับ แกนเหล็กตัวนี้เป็นตัวปรับแรงดันด้วย เพื่อให้ กระสุน แก๊สมาทางด้านหลังเยอะๆนะครับ ให้กระสุนสลัดปลอก ปลิ้ง ออกมาเหมือนปืนจริงพูดง่ายๆนะครับ นี่นะครับ แก๊สส่วนมากเขาเลยต้อง มีเหล็กกั้นมีอะไรเพื่อให้แก๊สมาทางด้านหลังเป็นส่วนมากเพื่อสลัดปลอกนั่นเองเนาะ แต่ก็ต้องปล่อยให้มันมีออกไปทางด้านหน้าด้วย มันจะได้มีแฟลช ประกายไฟได้สมจริงเหมือนปืนจริงมากขึ้นนี่นะครับ วิธีการใช้งาน กระสุนที่ร้านมีอยู่2แบบนะครับ ตอนนี้มีอยู่2แบบ ตัวนี้มาใหม่ล่าสุดโอโกซานปลอกเงิน โรงงานเคลมว่า600 บาทครับนี่ แล้วก็ปลอกทองที่ขายกัน ประจำนะครับ ขายกันทั่วไป กระสุนก็มีแบบนี้นะครับ ตัวนี้ หัวจะมนกว่าปลอกทอง นี่ เสียงจะดังแน่นกว่านิดนึงนะครับ ดังแน่นกว่า ก็แล้วแต่ ลูกค้าเลือกได้ ZORAKI รุ่นนี้ยิงได้ทั้งหมดแหละ แต่หัวมนกว่าโอกาส ติดขัดมันก็มีน้อยกว่านั่นเองนะฮะ การใช้งานการบรรจุกระสุน <coughs> เพื่อนๆเห็นตรงกลมๆนี่ไหมครับ กลมๆเล็กๆเขาเรียกว่าเจาะแก๊ปนะครับ ให้เอาจานท้ายนี่ฝั่งจานท้ายกดลงไปทางด้านนี้ มันจะมีร่องกว้างๆเห็นไหมครับ กด ปึ๊บแล้วก็เลื่อนเพื่อล็อก นี่ ให้หัวกระสุนหันไปทางด้านหน้าแบบนี้นะครับ นี่เนาะอย่าใส่สลับกันอย่างนี้นะ อย่าทำแบบนี้นะมีเหมือนกันนะครับ ลูกค้าที่ซื้อของจากร้านผมนี่แหละใส่สลับด้าน เวลายิงแล้วมันสับไม่แตก ลูกค้าบอกว่าปืนพังก็ถามกันไม่ชั่วโมงนะครับ เป็นยังไงเพิ่งซื้อไปวันนี้ พังได้ยังไงประมาณนี้เนาะถามไปถามมา ใส่อันนี้ผิดด้านนะครับ มันไม่มีแก๊ปให้เจาะ มันก็เลยไม่แตกนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าใส่ให้ผิดทางนะครับ ใส่ตรง ทางด้านหลังอย่างนี้ แมกกาซีนเป็น2แถวนะครับ2แถวเทียม <laughs> 2แถวเทียมมันจะรีบไปอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็น2แถวแท้อย่างพวก MP5 พวก M16 อย่างนี้ ปืนสงครามนี้ มันจะกดลงตรงๆเลย กดลงปุ้งปุ้งปุ้งกดลงตรงๆได้เลย แต่ถ้า2แถวเทียมเขาจะบีบข้อ บีบตัวนี้ลง บีบตัวนี้เข้าฟึบ ให้กดเข้าตรงร่องนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนล็อก นี่ประมาณนี้เนาะ แต่ไม่ยิงอันนี้ไม่ยิงนะครับผมทำให้ดูเฉยๆนะเพราะว่ายิงด้านนอกเสียงดังสะใจกว่า บรรจุกระสุนพอใจเราแล้วก็ใส่เข้าไปในตัวปืนนะครับดึงคันลังตรงนี้เขาเป็นคันลังให้ดึงมาทางด้านหลังแล้วก็ปล่อย นี่ปืนก็พร้อมยิงได้เลยเช็ค มีกระสุนเหนี่ยวไกก็ยิงได้เลย ทีนี้ถ้ายิงเหนี่ยวไกปั๊บ มันจุดระเบิด แรงส่วนมากจะถอยมาด้านหลังเพื่อดันค้างๆนี่ ให้ถอยหลังมาด้านหลังขอลังปอกจะเกี่ยวปอกออกมาแบบนี้ครับ มาชนกับขาเตะปอกมันก็จะดีดออกไปทางด้านขวาปิ้งแบบนี้ ปิ้งแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่า กระสุนหมดกระสุนหมดก็ค้างโบ๊ะ นี่ ประมาณนี้ครับ ทีนี้ ถ้าตามคู่มือเลย เรายิงไม่เยอะนะผมแนะนำว่าถ้ายิงไม่เยอะค้างโบแบบนี้นะครับฉีดน้ำมันตัวนี้ที่ร้านก็มีจำหน่ายอ้าวลืมบอกราคา กระสุนปลอกเงินก่อนละ 1,350 บาทนะครับ ตัวปลอกทอง 1,250 บาทต่างกันร้อยเดียวพูดง่ายๆมี50นัดเนาะ น้ำมันล้าง007ที่ร้านก็มีจำหน่ายครับ200 บาท เพื่อนๆยิงไม่เยอะก็ ฉีดน้ำมันล้างเข้าไปตรงรังเพลิงนี่เขาเรียกรังเพลิงนะครับตรงนี้เนาะตรงที่ให้ปลอกกระสุนเข้าไป ฉีดเข้าไปแล้วก็ตรงหน้า ลูกเลื่อนหน้าโบ๊ะนี่ แล้วก็ใช้แปรงปัด นี่นะครับแปรงก็ปัดปัดปัดประมาณนี้ส่วนตรงนี้ ในคู่มือเขาให้ บิด พับให้มันงอขึ้นแบบนี้ครับ เนี่ยนะ นี่ งอแล้วก็แย่เข้าไป แย่เข้าไปตรงนี้หมุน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 ซะหน่อยแย่เข้าแย่ออกเพื่ออะไร เพราะว่าเวลายิงแล้วจะมีคราบขี้เกลืออยู่ตรงช่องรังเพลิงเนี่ยครับ ถ้าเราไม่ล้างเลย เวลาป้อนกระสุนมันติดขัดได้นะขี้เกลือมันสะสมเนาะ คราบเขม่าคราบอะไรอย่างนี้ นะครับเขาก็เลยต้องแถมอันนี้มาให้เพื่อล้างตรงนี้โดยเฉพาะ นะครับล้างตรงรังเพลิงโดยเฉพาะ ถ้าแย่เข้าไปมันไม่ทะลุครับมันไม่เหมือนปืนจริงเนาะประมาณนี้นะครับ ทีนี้ ถ้าเราจะถอด ออกมาล้างทั้งหมดเลยได้ไหมได้ครับมาผมจะ อธิบายวิธีทำ อันดับแรก ให้เพื่อนๆเอาแมกกาซีนเปล่านะครับใส่เข้าไปในตัวปืน ดึงคันลัง นี่ แล้วก็ปลดแม็ก นี่ เอาแม็กมาวางไว้อย่างนี้ ปิดซะหน่อย เพื่อนๆหาสลัก เหล็กทรงพูดง่ายๆเหล็กทรงมาตอกนะครับ วิธีถอดที่ถูกต้องเนาะ ตอก ไม่ถนัด โอ้ยนี่ ตอก นี่นะครับ ออกแล้วเก็บไว้ ด้านหน้าก็ ตอก เห็นนะมองเห็นหรือเปล่า ตอกฝั่งไหนก็ได้ครับมันเป็นสลัก แท่งตรงนะ ซ้ายหรือขวาก็ได้ ทีนี้ก็ยกขึ้นในแบบนี้นะครับมันจะง่ายกว่าเราต้องค้างโบไว้ก่อน ค้าง เนี่ยค้างสไลด์ไว้ก่อนนะครับค่อยถอดแล้วก็ยกขึ้นแบบนี้คือวิธี ที่ถูกต้องนะครับเที่ยวก่อนผมไม่ได้ค้างแบบนี้เวลางัดขึ้นนี่ตรงนี้มันจะเสียหาย เนี่ย ตรงนี้ นี่ครับ ตรงนี้มันจะเสียหายนะเพื่อนๆมันจะ เวลาดึงมันจะไม่ได้นะให้วิธีถอดเพื่อนๆต้อง ค้าง โดยการดึงลูกเลื่อนนี่เอาแม็กเปล่าใส่เข้าไปดึงค้างซะก่อนเนาะ มันถึงจะไม่ชำรุดนี่ตรงนี้ถึงจะไม่ชำรุดนี่ ก็เล่นได้ยาวๆพูดง่ายๆนะครับ มาทีนี้เราก็ปิด โดยการกดลงนะครับปึ๊บ ตรงนี้ ต้องใช้ไขควง แฉก นะครับ หมุน หมุนออกมาเลยผมใช้ตัวนี้เพื่อความรวดเร็วในการทำคลิปนะครับ ไขควง ไฟฟ้า น็อต2ตัว น็อต2ตัว ทีนี้เวลาดึงโครงปืนอ่ะ ขึ้นไปเนี่ยให้ระมัดระวังตรงปุ่มปลดแมกกาซีนนะครับให้เพื่อนกดปุ่มปลดแมกกาซีนแล้วก็ขยับ เนี่ยนะ ขยับให้มันออกจากโครงนะครับแต่เราต้องกดตรงนี้ไว้ด้วยถ้าไม่กด มันผมเคยดึงขึ้นแล้วไม่กดมันดันให้แม็กหลุดปุ่มปลดแม็กหลุดโอ้กว่าจะใส่ได้ครึ่งวัน <laughs> นี่ เราก็กด กึ๊บขยับ นี่ระวังตรงนี้แค่นั้นเองเอามือนิ้วโป้งกดไว้นะครับ นี่ก็เป็นโครงด้านล่างตัวครอบด้านล่างนะครับไม่มีอะไรเป็นพลาสติก นะครับ ตรงนี้ก็ จะมีคันค้างสไลด์เราก็ขยับมาให้มันตรง นี่ตรงนี้นะครับ เขาจะบากตรงนี้ไว้เยอะไหมครับนี่ขยับสไลด์มาให้ตรงกับตรงนี้ ง่ายๆแล้วก็ ดึงออกมา ดึงออกมาเลย นี่ แล้วก็ดึงสไลด์ถอยหลัง ให้สุดแล้วก็ยกขึ้น ผ่อนแรงไปด้านหน้า นี่คือถอดล้างแบบละเอียดนี่นะครับมันจะมีคราบเขม่าตรงนี้ นี่เราก็ล้างเลย ใช้ตัวนี้ฉีดเยอะๆเลยครับ ฉีด ล้างออก ตรงนี้ก็ ระมัดระวังหน่อยระวังมันสปริงหายนะ นี่ ตรงนี้เราก็ฉีดน้ำมันเข้าไปนี่ตรงนี้แล้วก็ นี่หมุนแบบนี้ครับนี่คือความตั้งใจของเขาโรงงานเขาให้ทำแบบนี้เนาะ ตรงนี้มันจะมีคราบขี้เกลือ นี่ในช่องรังเพลิงนี่ครับ โอเค เห็นไหมถ้ามอง นี่มันจะมองทะลุ นี่เห็นไหมครับ มันจะต้องทะลุได้แต่ก็ต้องมีตัวกั้นด้วยเพราะอะไร ถ้าตันเลยนี่มีเหมือนกันนะรุ่นที่ตันเลย ที่เมืองนอกเขาก็ทำขายเหมือนกันนะครับตันเลยเขาจะเจาะแก๊สตรงนี้เจาะรูตรงนี้ เวลายิงรูมันจะออกตรงนี้โอ้สะเก็ดกระเด็นโดนหน้านะครับก็ให้สไลด์ถอยหลังได้แต่ที่มาขายบ้านเรานี่เขาจะฝังแกนเหล็ก ไม่ให้แบบตันเลย ถ้าตันเลยนี่ ไฟตรงนี้จะไม่ออกคิดภาพออกไหมครับเวลาระเบิดเนาะ มันจะออกตรงนี้แทน ไฟตรงนี้จะไม่ออกมันจะไม่สมจริงนะครับถ้าเป็นแบบนี้สมจริงมากกว่าเขาจะมีแกนเหล็กปรับแรงดันอยู่ตรงนี้ เวลายิงต้องมีรูหน่อยนึงรูเพื่อให้แก๊สออกไฟให้ไฟมันแลบออกมันสมจริงมากกว่านะครับ แบบที่ รูตันเลยก็มีผมเห็นคลิปเมืองนอกเนาะ มันมีหลายรุ่นนะที่เขาทำแต่บ้านเราทำแบบนี้ก็สวยสมจริงกว่านะมีแก๊สประกายไฟออกอย่างนี้นะ อันนี้ก็ฉีดล้างเลยถอดแค่นี้พอนะครับ นี่เนาะ ไม่ต้องไปตรงตอกสลงสลักอะไรนะครับทีนี้ เวลาประกอบ ก็ถูกวิธีเดิมนะครับ เขาก็พิถีพิถันในการออกแบบนะ ZORAKI มี ยาง buffer ให้ด้วยนะครับ เขาก็ ปืนเขาดีอยู่นะผมว่าโอเคเลย ตรงนี้เนี่ยเขามียางนะ มียาง ลูกยางเนี่ย เอาใส่ใจในรายละเอียดเนาะ โอเคอยู่ ทีนี้เอาด้านแบนขึ้นด้านบนนะครับเวลาประกอบ ปึ๊บใส่เข้าไปสไลด์ตรงนี้จะมีรูเห็นไหมครับ ครอบ นี่ ครอบแล้วกดออกมาอย่างนี้นะครับ ตรงนี้เราก็ นี่ตรงนี้เขาจะมีปาดมุมแหลมๆเห็นไหมครับ นี่ ใส่เข้าไปเลย ดัน ดันเข้าไปนะครับดันเข้าไปแบบนี้ ขยับนิดนึงนี่ แล้วก็ขยับสไลด์มาให้ตรงกับร่องที่เขาบาก เรียบร้อย คันปรับโหมดก็จะเป็น นี่แบบนี้นะครับ เราหยอดน้ำมันด้วย หยอดน้ำมันข้นใส่ตรงนี้นะครับ มันก็ปรับได้ลื่นขึ้นเนาะ อ่ะ โอเค ตัวเฟรมล่างเราก็ใส่เข้าไปเลยเรา เวลาใส่ก็ระมัดระวังตรงปุ่มปลดแม็กนี่ครับ ให้กดซะหน่อย กดแล้วก็ขยับนี่ ก็เข้าได้ที่ผมบอกให้ระมัดระวังเพราะผมเจอมากับตัวเอง <laughs> ดึงขึ้นดึงออกเลยนี่ปุ่มปลดแม็กมันหลุดใส่อยู่ครึ่งวันนะครับไม่รู้เทคนิควิธีใส่เนาะ ก็หาก็งมกันอยู่ครึ่งวันนะครับ ก็ เลยมาบอกเพื่อนๆเวลาเอาออกนี่ให้กดปุ่มปลดแม็กเข้าไปด้วยให้มันอยู่ในตรงกลาง นี่แล้วก็ค่อยๆดึงออกแบบนี้เนาะ มา ประกอบ น็อตประกับด้าม ที่จริงเขาเม้นมานานแล้วนะน่าจะ เกือบเดือนแล้วผมเพิ่งมีเวลา <laughs> มาทำคลิป ประมาณนี้เนาะมันก็นั่นแหละ เสร็จแล้วก็สไลด์ครอบเลย นี่ โอเค ครอบไม่ได้ใช่ไหมมันจะไม่ลงอย่าไปฝืนนะเพื่อนๆนี่ ครอบไม่ได้นะ อย่าไปกดฝืนกดลงฝืนกดลงได้ไหมกดได้ นะครับแต่ ไม่ดี ให้ใส่แม็กเปล่าดึง นี่ค้างโบอย่างนี้ซะก่อน ให้ค้างอย่างนี้ก่อนครับ ถึงจะใส่สไลด์ถึงจะใส่ตัวครอบ นี่มันก็จะลงง่ายๆ ใส่สลักเข้าไป ปุ๊บปุ๊บ เสร็จแล้วก็ เรียบร้อย เช็ค เรียบร้อย เช็คงานโอเค การประกอบ ก็ไม่ยุ่งยาก นะครับถ้าทำเป็น <laughs> เนาะตามนี้เลยโอเคครับ เดี๋ยวเราไปชมคลิปการยิงทดสอบด้านนอกดีกว่าครับมันได้ feel ปืนกลรุ่นนี้ยิงได้เร็วมากเวลายิงปรึ๊ดปรึ๊ดเสียงเนี่ยโอ้ เสียงอย่างชอบนะครับถ้าเพื่อนๆชอบ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือสั่งซื้อได้ครับไลน์ดีร้านตรงชื่อคลิปวิดีโอเนาะไปชมคลิปการยิงทดสอบได้เลยครับผม
ครับผมยิงทดสอบแบลงค์กัน ZORAKI 925 ตัวนี้ใส่แม็กยาว 25 นัดนะครับตัวปืนเขาให้มาทั้งแม็กสั้นแม็กยาวนะฮะ ยิง test ครับผม ยิง full auto แป๊บเดียวหมดแม็ก ครับยิงทดสอบแบลงค์กัน ZORAKI 925 ด้วยกระสุนปลอกเงินโอโกซานนะฮะ ยิงในโหมด full auto นะครับ ไหลลื่นมาก